ค่ะชื่อน้องบิวนะคะ เป็นทายาทรุ่นที่ 4 ของร้านก๋วยเตี๋ยวล้วนค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านนะคะ คุณย่าเป็นคนจีนแล้วเขาคือมาอยู่ที่ไทยค่ะ ท่านก็ได้คิดสูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรหมักลูกชิ้นหมูเนื้อทรงเนื้อสดทุกอย่างค่ะ แล้วก็ถึงได้มีร้านล้วนมาปัจจุบันนี้ค่ะ เมนูอาหารของทางร้านนะคะ เมนูเด็ดนี่คือเป็นเนื้อเปื่อยค่ะ แล้วก็เนื้อสดลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นหมูค่ะ คือลูกชิ้นที่ทางร้านทำเองเลยค่ะ คิดค้นเองทุกอย่างสูตรทุกอย่างคือของเราทำเองหมดเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของร้านนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการปรุงน้ำด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆ ที่เราได้นำมาปรุงค่ะ น้ำตาลษฎาที่เราใช้เพราะว่า 1 คือเม็ดเล็กและละลายง่ายค่ะ ในการต้มน้ำเนี่ยถ้าเราเอาเม็ดใหญ่มาผสมเนี่ยการต้มน้ำคือมันจะช้าแล้วมันจะละลายยากบางทีรสชาติมันก็ ไม่เหมือนเดิมค่ะ ในการใช้ค่ะ ร้านนะคะเพจร้าน search เลยค่ะใน Facebook ร้านก๋วยเตี๋ยวล้วนลพบุรีค่ะ จุดตั้งอยู่ในตรงวงเวียนสักแก้วนะคะ เบอร์โทรนะคะ 081-945-9045 ค่ะ คุณนุชค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 099-296-9799 ค่ะ คุณบิวค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนมาใช้น้ำตาลษฎานะคะ เปลี่ยนมาใช้ติดใจชัวร์ค่ะ